อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณครูทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นม .5/2 ในวันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆชาวยามีไปเรียนรู้เกี่ยวกับดิน
ปัญหาของดิน วิธีแก้ไขของดิน
ในวันนี้เราจะพาไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มีความรู้ในเรื่องพวกนี้นะคะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ณตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กับผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์ในการทำนานะคะ ท่านแรกก็คือครูอาลีหวังชม และครูมอมาเชื้อผู้ดี เรามาฟังความคิดเห็นของท่านดูค่ะ
ครูอาลีคะครูมีประสบการณ์ในการทำงานมากี่ปีคะ
ประมาณ30 ปี
แล้วปัญหาที่พบมากที่สุดมีอะไร
ก็หลายอย่างนะก็อย่างเช่นดินเปรี้ยวดินเค็มพวกเนี้ย มันเกิดจากพวกน้ำเป็นสนิมแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเนื้อช่วงน้ำท่วมปี 54มันก็สะสมกันมา แล้วก็มารวมดินนา ก็เป็นปัญหาข้าวไม่ขึ้นเมื่อข้าวไม่ขึ้นทำให้ อะไรล่ะ หว่านไปแล้วข้าวมันไม่ขึ้นข้าวมันก็ตาย แต่อย่างที่เห็นนั่นแหละ
แล้ววิธีแก้ไข
โอ้แก้ไขก็ยังไม่ทราบก็ต้องปล่อยข้าวอยู่เนี่ย ไม่ทำยังไง ก็ต้องศึกษาหาหมออะไรก็เป็นหมอนานะหมอดินพวกหมอดินเนี่ยหมอดิน
ครูมัดล่ะคะพอจะทราบวิธีการแก้ไขเกี่ยวกับปัญหาครั้งนี้อย่างไรคะ
ครับในการแก้ปัญหาดินเปรี้ยวนะครับ เราก็ต้องดูว่า จะต้องใส่สาร เพื่อทำให้ดินปรับสภาพสนามดินเปรี้ยวเนี่ยคือความเป็นกรดในดินสูงนะครับเพราะฉะนั้นต้องหาสิ่งที่มีความเป็นด่างเพื่อให้ดินมีความเป็นกลางอย่างเช่นปูนขาวหรือปูนมานนะครับหลังจากนั้นถ้าเกิด เกษตรกรใช้ ดินสภาพดินเป็นปกติแล้วนะครับก็ต้องมีการลดการใช้ ปุ๋ยเคมีเพื่อว่าจะได้ให้ดินเนี่ยกลับสภาพเหมือนปกติ ครับ
เราสองคนก็ขอขอบคุณคุณครูทั้งสองท่านที่ให้คำชี้แนะแก่พวกเราขอบคุณค่ะ
ก็ได้รับฟังปัญหาและวิธีแก้ไขของดินเปรี้ยวไปแล้วนะคะ
เชิญไปฟังความคิดเห็นของผู้มีความรู้ท่านต่อไปเลยค่ะ
ไปเลย และตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับรุ่นพี่ที่จบไปแล้วนะคะ ชื่อนิมุกรมะรักหอมนะคะ เราลองไปฟังความคิดเห็นของเขาดูเลยค่ะ
นี่คิดว่าดินที่ไม่เหมาะสมกับการปลูกพืชมีคุณลักษณะอย่างไรคะ
ค่ะสำหรับดินที่มีคุณสมบัติที่ไม่เหมาะสมต่อการปลูกพืชนะคะ ก็จะเป็นดินที่มีคุณสมบัติทางด้านกายภาพ แล้วก็เคมีที่ไม่เหมาะสม ซึ่งถ้าหากว่าเรานำดินเหล่านี้เนี่ยไปใช้ในการเพาะปลูกก็จะทำให้ส่งผลผลิตที่ออกมาเนี่ยไม่ดีค่ะ อย่างเช่น ถ้าเกิดเรามีปัญหาต่อสภาพหน้าดินใช่ไหมคะ เราก็ควรที่จะทำการปรับปรุงหน้าดินก่อน เช่นการถางหญ้าหรือว่าใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงดินเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยออกมาได้ดีแล้วก็ถูกต้องตามที่ตลาดต้องการค่ะ
และเราทั้งสองคนก็ต้องขอขอบคุณนิมุกัลลอมาด้วยนะคะ ที่มาให้คำแนะนำดีๆแก่พวกเราขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ที่จบไปนะคะก็คือความรู้จากรุ่นพี่ที่จบไปแล้ว และตอนนี้นะคะเราก็จะพาไปฟังความคิดเห็นจากคุณครูรุ่นน้องของเราดูบ้างนะคะ ลองไปฟังกันดูเลยค่ะ
ณตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่กับรุ่นน้องของเรา เป็นนักเรียนชั้นม .3 มีชื่อว่าฟดิลาบุญยง เรามาฟังความคิดเห็นของน้องเขาดูค่ะ
เด็กคิดว่าปัญหาของดินเปรี้ยวมีลักษณะยังไงคะ
การที่ดินมีความเป็นกรดสูงไปจนทำให้
ขาดแคลนธาตุอาหาร เช่น ไนโตรเจนฟอสฟอรัสนอกจากนี้สภาพที่มีความเป็นกรดสูง จนทำให้ ธาตุเหล็กละลายออกมาจนทำให้พืชเป็นพิษ
ค่ะนี่ก็เป็นรุ่นน้องของเราอีกหนึ่งคน เป็นนักเรียนชั้นม .1 ชื่อเกียรติศักดิ์ดานาลี เรามาฟังความคิดเห็นของน้องเขาดูค่ะ
ได้มีวิธีแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวอย่างไรคะ
มีหลายวิธีสำหรับดินที่มี
เสร็จแล้วลงมา
สำหรับดินที่มีปฏิกิริยาของดิน เป็นกรดก็รุนแรง อาจใช้วิธีการทำให้กรดนั้นเจือจางลง โดยการใช้น้ำล้างกรดในดิน หรือการขังน้ำไว้นานๆ แล้วระบายออกก่อนปลูกพืช
ทั้งสองคนก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองคนนะคะ ที่ให้ความรู้กับพวกนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ
เราก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือแก่พวกเรา
และให้ความรู้แก่พวกเรา ขอบคุณค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ขอบคุณค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์